อ๋อสวยสวย เอาลุงพล ยังชอบกินไอติมอยู่เหรอ ยังชอบกินไอติมอยู่ <laughs> โอ้ย ติดหวานเหรอกินข้าวเสร็จแล้วติดหวานนะลุงพลนี่ <laughs> 15 บาทนะลุงพลกิน15 บาท นานๆกินทีนะเจอไอติมนะฮะ เดี๋ยวต้องกลับเลยนะเพราะว่า อ๋อนี่อันนี้ให้ลุงพลป่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อพระอาจารย์นะครับนี่ ใส่รถใส่รถเลย หลวงปู่ทองมาทาวโร หลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่สมสิทธิ์ลักกิโตนะ เฮ้ยข้างหลังนี่เดี๋ยวเปียวด้วยเนี่ยไม่ได้เนี่ย ฮะ เฮ้ยไอ้มูนายใส่นะครับนายมันจะปิว
อะไร
นั่นน่ะปิวด้วยนั่นน่ะเออ ปิวแน่นอน ปิวไหม
ไม่ปิวไม่ปิว
โอ้
ไม่ปิวไม่ปิว
เอาขึ้นรถตู้กับลุงก็ได้จ้ะ
มันจะปิวนั่นน่ะ
เอาขึ้นรถตู้ก็ได้ตะพอนตะพอน
อะไรอะไร
ปิวหมดเลยปิวหมด
ปิวไม่เหลือหรอกนะปิวไม่เหลือหรอก
ปิวหมดเลย
ปิวแน่นอน
เอาให้จิมมี่
อันนี้ด้วยนี่ปิวนะเนี่ย
เอาไว้รถตู้ขาอันนั้นไม่ปิวเชือกเพิ่มนะ
เหลือเสื้อไม่ปิวเดี๋ยวมันจะหล่นลงข้างกระบะเนี่ย
ปิวเป็น
เอาไว้รถผม
ปิวเป็นหางว่าวแล้ว
ตู้ก็ได้อะรถตู้น่ะ
คนขับรถดีๆนะคะ
ครับ
โอเคเจอกัน อ้าวเอาไอติมวางตรงนั้นเอง เดี๋ยวก็ละลายใส่รถ ไปไหนอีกอะ อ๋อมาดู พระธาตุดูพระธาตุนะฮะ ไหว้พระธาตุหน่อย เป็นพระธาตุพนมจำลองนะฮะ
ป้าแตนมากราบอ่ะป้าแตนนะ
ป้าแตนป้าแตน อยู่ไหนไม่รู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ทัสสะ อิมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ ทิสายะ พุทธปุพพัง คทาตุง ศิรสา นะมามิ สุวัณณะวัชชัง รัตนัง ปณีตัง พุทธปุรังคะเทปิตัง อะหัง วันทามิ สัพพทา
แกมาบ่อยจนแกรู้ว่าองค์นั่นอยู่ตรงนี้ องค์นี้อยู่ตรงนั้น
เขาถามหาพี่โจ ไม่เห็นพี่โจ นี่ไง พี่โจอยู่นี่
สวัสดีครับ
มาตั้งแต่เช้า สุดยอด มาดักตั้งแต่เช้าเลย เก่งมาก จากเส้นทาง ผมนี่งงตึ๊บ
ผมมี GPS ครับ
เหรอ
ครับ
ผมมีแต่ EMS
EMS เหรอ นี่ครับ
สวยมาก เอาไปไหนต่อครับ
Go home. Back to home. Back home. เอ้า แกเก่งภาษาอังกฤษด้วย
Go home อีก
ขนาดส้มปลาน้อยก็ยังรู้เลย ว่าไงนะครับ ส้มปลาน้อย เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
มุกเยอะนะ
Orange fish small น่ะ เก่งไหม โถ ส้มปลาน้อย With chili กินกับพริกใช่ไหม <laughs> Yes เห็นไหม Yes. And sticky rice. And sticky rice ข้าวเหนียวด้วยดิ จ้ำข้าวเหนียวด้วย Put in the ส้มปลาน้อย <laughs> ครับ
ขอเล่น ขอเล่น เล่น fish
Small. Orange fish small.
Small small.
ใช่ ส้มปลาน้อยก็นกขาบ
แปลตามตัวนะครับ
ครับ
1892 นะครับ คอหวยใครที่
ไม่ได้กราบพระธาตุ
ก็เอาไปเลยครับ 1892
ไปกราบพระธาตุก่อนครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ คลิปสั้นๆนะฮะ ลุงพลกินไอติมแล้วก็มาไหว้พระธาตุนะครับ เจอกันที่บ้านกกอกครับผม สวัสดีครับ